สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพบกับ
เยี่ยมค่ะ กับสอนศิลป์บ้านเชียงดินค่ะ
ครับผมวันนี้เราจะมาเรียนวาดรูปอะไรดีครับน้องเพชร
กระต่ายค่ะ
อ๋อกระต่ายใช่ไหมครับมาเรามาวาดรูปกระต่ายก่อนอื่นที่เราจะวาดรูปเราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับแนะนำหน่อยครับ
ค่ะ มี ดินสอค่ะ
ต่อนะครับมีอะไรอีกครับ
เมจิกค่ะ
เมจิกแล้วตอนนี้
ตอนวันนี้เปลี่ยนสีนะคะเปลี่ยนสีชอล์กค่ะ
โอเคมีอะไรอีกเรามาเริ่มวาดรูปกระต่ายกันเลยนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับน้องๆก็มีใช้ดินสอ
ค่ะ
เราวาดรูปนะครับ วาดรูปวงกลมก่อนนะครับวงกลมเป็นหัวกระต่ายครับง่ายๆเลยนะครับ วงกลมนะครับ วงกลม น้องเพชรวาดตามนะครับวงกลม
วาดเป็นวงดีแล้ว
ทีนี้เราก็เติมหูกระต่ายนะครับเป็นเส้นโค้งหนึ่งเส้น เส้นโค้งอีกหนึ่งเส้นนะครับ หนึ่งเส้น แบบนี้นะครับ ได้ไหม ต่อไปก็เส้นโค้งข้างใน
อันนี้หูมันกำลังไปข้างหลังนะคะ
ได้เลยครับเส้นโค้งข้างใน อีกเส้นหนึ่งก็เติมเส้นโค้งข้างในด้วยนะครับ แบบนี้
กันเลยดี
หูไม่เท่ากันใช่ไหม ไม่เป็นไรครับทำใหม่ได้ทำใหม่ได้ต่อไปก็เป็นลูกกระตา น้องน้ำเพชรทันไหม คุณครูรอก่อนนะครับ
ลูกตาแล้วค่ะ
ดูลูกกระตานะเติมลูกกระตาเข้าไปหนึ่งลูก สองลูกแล้วก็ทำให้ลูกกระตา กลมๆดำๆหน่อยนี่ครับเป็นไว้ น้องน้ำเพชรดูตามสิครับน้องน้ำเพชรดูจมูกคันทำจมูกนะฮะดูตามนะลูกกระตาเราเติมตามจินตนาการเลยน้องน้ำเพชรออกจะเป็น การ์ตูนญี่ปุ่นนิดนึงกระต่ายก็จมูกนะครับ ทีนี้ก็เติมปาก เส้นโค้งหนึ่งเส้นเส้นโค้งสองเส้น นะครับแล้วก็ทำ เส้นของหนวดกระต่ายสามเส้นอย่างนี้หนึ่งสองสามในนี้อีกสามเส้นนะครับหนึ่งสองสาม
น่ารักไหม ของหนูน่ารักไหมคะครู
น่ารักครับ ต่อไปเราก็ทำส่วนของขากับลำตัวนะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำส่วนของขาก่อน ขากับลำตัวแล้วก็ขานะครับ ขากระต่าย ทำเป็นอย่างนี้ก่อนง่ายๆนะครับ ดึงลงมาเส้นตรงสองเส้น ทีนี้ก็
ขอหนูเอาแต่ตัวใหญ่
ทำเป็นนิ้วเท้า1 2 3นะครับ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ1 2 3ครับผม ทำได้ไหมทีนี้เราก็ดึงเส้นตรงขึ้นมาอย่างนี้ กระทงครึ่งเส้นตรงขึ้นมา2เส้น ได้ไหมได้ไหม ทีนี้ก็เราก็ทำส่วนลำตัว ทีนี้เราก็ทำลำตัวอ้วนๆอันนี้ทำขาก่อนขาหลังนะครับที่ขาหน้า ทีนี้ก็ทำส่วนขาหลัง นี้ เส้นโค้ง อันนี้ก็เส้นโค้งเช่นเดียวกันนะครับสองข้าง
ของหนูเป็นผู้หญิงของครูเป็นผู้ชายอ่ะ
ก็เป็นเติมขา1 2 3ขายาว ขาข้างหลังจะยาวกว่าขา นิ้วเท้าข้างหลังจะยาวกว่านิ้วเท้าข้างหน้านะครับ3นี่กระต่ายกำลังนั่งอยู่
<laughs> น่ารัก ตลก
<laughs> กระต่ายทำท่าเหมือนกบเลยนะครับตัวนี้ <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง โอเคนะครับประกอบอื่นๆนะครับตามจินตนาการของน้องๆว่ากระต่ายเนี่ยอยู่ในสถานที่ไหนน้องน้ำเพชรเติมแล้วนะครับว่าอยากให้กระต่ายอยู่ตรงไหน
ครูก็
มีอะไรเป็นองค์ประกอบ
จะ
อาจจะทำเป็น
หนูว่าเหมือนเดิมทุกวันนะคะ
กระต่ายอยู่ตรงชายป่านะครับก็อาจจะมีต้นไม้เราก็เติมต้นไม้ให้
อันนี้จะอยู่ในกรงนะคะ
ต้นไม้นะครับต้นไม้
ของหนูจะอยู่แบบอยู่ในบ้านนะคะ
นะครับทำต้นไม้ อยู่ตรงชายป่ามีต้นก้อนหินสองก้อน เป็นองค์ประกอบนะครับโอ้
งั้นหนูก็ว่าของครูแล้วกัน
ครับแล้วก็เราก็ทำพุ่มไม้ให้หน่อย ทำต้นไม้ใหญ่ๆ ต้นไม้นี่จะอยู่ไกลกว่ากระต่ายออกไปนะครับต้นก็เลยต้องเล็กลง นี่นะครับเติมต้นไม้นะครับ เติมดอกไม้สักหน่อยนึงอาจจะสัก2ดอกนะครับ ดอกไม้ที่เราเคยทำมาก่อนก็ได้นะครับง่ายๆ นี่นะครับ1 2 3ต้นไม้ใบไม้นะดอกไม้
พี่ตลก
เติมใบไม้ให้ใบไม้นะครับ อาจจะมาจาก ก้อนหินก็ได้ ก้อนหินสองก้อนตรงนี้นะครับ
อันนี้เป็น
ครับวิวข้างหลังอาจจะเป็นภูเขาภูเขานะครับ เขา เหมือนเดิมเนี่ยเขา ครับ นะครับ
ค่ะหนูจะน้อยกว่าครูนะคะ
ข้างหลังอาจจะมีทะเลสาบอีกก็ได้ ข้างหลังเป็นทะเลสาบ
ค่ะหนูจะน้อยกว่าครูอีกนิดนึง
ทะเลสาบแบบใกล้ๆเนี่ยอาจจะมีสายน้ำอยู่ข้างหลังนะครับเป็นแม่น้ำหรือเป็นทะเลสาบ โอเค
เรียบร้อยค่ะเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือดอกไม้ของหนู ที่หนูยังวาดไม่
วาดดอกไม้ด้วยตรงนี้ก็เติมดอกไม้เติมพุ่มไม้เข้าไปก็ได้นะครับเพราะว่านี่เราก็วาดเป็นป่า เราก็เติมพุ่มไม้เป็นเติม ต้นหญ้าเติมต้นหญ้าเข้าไปนะครับ ต้นหญ้าของเราง่ายๆอย่างนี้
โอเคเสร็จแล้วค่ะ
ครับผมวาดเสร็จแล้วนะครับ